สวัสดีค่ะมาจากช่องไทบ้านเลี้ยงควายบิ๊กอุบลกับนิลมงคลพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาสมควายให้พี่นพเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้ก็ลูกสาวพี่นพเพิ่นตัวแรกที่เพิ่นสมนำทางคอกเนาะค่ะเนาะ ก็ได้สามเดือนแล้ว ตัวแม่เนาะค่ะเนื้อหนังดีค่ะหูใหญ่ขาใหญ่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มักหลายเนาะค่ะเนาะสามเดือนพี่น้องลูกสาวเจ้าบิ๊กอุบลตัวนี้ สำหรับตัวนี้ จะปีแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็ซ้ำๆกันเลยเนาะพี่น้อง เจ้าบิ๊กอุบลนี่ก็ ถือว่าส่งลูกก็โอเคเนาะค่ะพี่น้อง เกษตรกรเพิ่นเฮาเพิ่นก็พอใจค่ะ ว่าเจ้าบิ๊กอุบลให้ลูกดีเนาะค่ะ เนื้อหนังมาก่อนเลยค่ะ ขนาดตัวแม่ได้พี่น้องสามเดือนใหญ่คัก อันตัวนี้อันตัวนี้น่าจะปีหนึ่งละค่ะ สูงซ้ำกันนะพี่น้องค่ะ ก็ขอโทษหลายๆค่ะมันเข้าไปถ่ายในคอกเพิ่นบ่ได้เพราะว่า พี่นพเพิ่นเลี้ยงควายหลายตัวค่ะ จะเข้าไปก็ย้านเพิ่นเหยียบเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะลูกสาวเจ้าบิ๊กอุบล หน้าเพิ่นอัตลักษณ์ หูใหญ่ว่าเป็นพอพี่น้องเอ้ยแข้งขาค่ะพี่น้อง เบิ่งนำกันเอิกบักพร้าว ขาพี่น้องเอ้ยนี่บ่ได้ซูมเด้อค่ะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆควายสามเดือนค่ะ บ่ธรรมดาอีหลีค่ะลูกสาวเจ้าบิ๊กอุบลตัวนี้ คิดว่าสินำเข้าคอกอยู่ จอง พี่นพเพิ่นไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ พี่นพเพิ่นก็ยิ้มเปื่อยๆอยู่จักเพิ่นสิให้บ่ดอก ถือว่าโอเคเนาะค่ะพี่น้อง แม่เพิ่นก็บ่สูงบ่ถึงร้อยสี่สิบเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นทรงอ่างใหญ่นี่ค่ะแม่เพิ่น ถือว่าให้ลูกแบบสุดยอดอีหลีค่ะ ช่องไทบ้านเลี้ยงควายบิ๊กอุบลกับนิลมงคลกะ สวัสดีเนาะค่ะพี่น้องเอาเท่านี้ละจ้ะ